สวัสดีจ้าวันนี้จะพามาเที่ยวสวน <Okay. S 2> จะมาเที่ยวสวนที่ดูใบเที่ยวสวนเขาเรียกว่า<ม>แถวนี้เขาเรียกว่าฟาร์มมา้าฟาร์มม้าที่ดูใบจะพาดูอะไรก่อนรู้ไหมดูต้นหม่อนเนี่ยต้นหม่อนบ้านเขาอันนี้เป็น <laughs> เป็นต้นหม่อนที่แบบสูงมาก <laughs> สูงมากแล้วต้นใหญ่มากเลยเนี่ยต้นหม่อนสูงมากและใหญ่มากเลย เนี่ยหมอนที่เขาไปเลี้ยงใหม่เนี่ยนี่ดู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 ใบหมอนใบหมอนเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนหม่อนบ้านเราตรงไหนรู้ไหมถึงลูกจะเขียวลูกจะเขียวแต่หวานหวานมากๆเออพอที่นี่จะเป็นฟาร์มใหญ่เลยเป็นฟาร์มใหญ่เป็นฟาร์มใหญ่เนื้อที่กว้างมากเนื้อที่กว้างมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะทำเป็นอ่าลักษณะ เป็นแคมปิง้งแคมปิ้งแบบคนอาหรับอยากให้อยากให้ได้ชมกันเป็นแคมปิ้งแบบคนอาหรับนี่ไงจะพามาดูแคมปิ้งแบบคนอาหรับเนี่ยเขาจะทาเป็นลักษณะอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเป็นผ้าผ้าผ้าสวยมากสวยมากจะเป็นลายสวยมากลวดลายสวยลวดลายแบบสีสันสดใสเนี่ยลวดลายแบบอาหรับเลย นะครับแล้วเ้าพามาดูข้างในข้างในเขาก็จะบุอย่างดีบุผ้าอย่างดีดูสิเป็นผ้าทออย่างดีเป็นผ้าทออย่างดีแล้วเขาก็จะมีโคมไฟอยู่ข้างบนโคมไฟอยู่ข้างบนแล้วก็จะมีเบาะนั่งมีเบาะนั่งมีอะไรมีแบบเวลาเขามานั่งสังสรรค์กันอเศวนาสังสรรค์อะไรต่างๆสวยงามแล้วก็จะมีโคมไฟ โคมไฟอยู่ข้างบนอันนี้เป็นแคมปิ้งแบบแคมปิ้งแบบง่ายๆแล้วก็ข้างนอกก็จะมีแบบปิ้งย่างก็ได้ดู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 เนี่ยเขาจะมีเตาทานมีปิ้งย่างแล้วเขาจะมีรั้วรอบขอบชิดไว้แต่ว่าสวนนี้ใหญ่มากสวนนี้จะใหญ่มากสวนนี้ใหญ่มากแล้วก็จะมีสนามสนามสนามสำหรับนั่งเล่นชิงช้าเอย่ย อะไรเอ่ยเนี่ยก็เราสามารถที่จะนั่งได้เราสามารถที่จะนั่งชิงชาได้โอ้สวยดีสบายดีอ่านั่งชิงชาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างนึงคืออะไรข้างนอกข้างนอกเะเป็นสวนมะม่วงสวนมะม่วงที่ใหญ่มากเลยเป็นสวนมะม่วงใหญ่มากแต่ว่าแคมปิ้งที่นี่แล้วก็สวนเล็กเไม่ใช่สวนเล็กสิเขาจะทำเป็นสัดส่วน เนี่ยเขาจะทาเป็นสัดส่วนแล้วก็อันนี้เขาก็จะเอาต้นเ,เขาเรียกว่าต้นอะไรก็ไม่รู้ต้นเหล่าบ้านเราเขาเรียกว่าต้นเหล่าเอามาถักถักถักแล้วเขาทาเป็นฝาทําสวยมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะทําเป็นสวนเล็กๆมีต้นมะม่วงมีสวนหญา้ามีต้นอินทผาลามเ,าเขาทําดีมากเขาทําดีทําสวยอยากให้ดูอยากให้เห็น ว่าที่สวนเล็กๆของเขาเนี่ยเขาจะจัด,จดเป็นสัตว์เป็นสวนนะอันนี้เป็นเป็นสัตว์ส่วนของของแคมปิง้งอ่ะทำดีมากเลยอยากให้ทุกคนได้มาเห็นอ้าวเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปดูอีกที่นึงสวัสดีครับ